สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Shop on Air สินค้าดีราคาประหยัดที่นี่ที่เดียวนะครับวันนี้อยู่กับผมครับเทเป้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมต้องถามหน่อยในเรื่องของ อากาศเพราะว่าช่วงนี้นะครับอากาศเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับมลภาวะเยอะแยะโดยเฉพาะแอร์ครับใครที่เคยเจอปัญหาในเรื่องของแอร์มีกลิ่นอับมีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นไม่พึงประสงค์รวมถึงมีฝุ่นเยอะแยะมากมายสะสมอยู่ในตัวแอร์บ้างครับผมเชื่อว่ามีแน่นอนเพราะในเรื่องของความสะอาดของอากาศเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะอะไรครับไม่ว่าจะแอร์บ้านแอร์รถยนต์เนี่ยนะครับผมก็เป็นแหล่งสะสมครับของเชื้อโรคเชื้อราไวรัสแบคทีเรียและก็ฝุ่นละอองเยอะแยะมากมายซึ่งจะส่งผลให้สุขภาพของเรานั้นป่วยง่ายมากขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแอร์เนี่ยเปรียบเสมือนปอดของเราเลยเป็นปอดของบ้านนั่นแหละเราหายใจเข้าไปทุกวันดังนั้นเรารับเชื้อโรคเชื้อราเข้าไปได้ทุกวันนะครับแล้วเราเหนื่อยไหมครับกับการที่จะต้องล้างแอร์อยู่ทุกวันเลยต้องดูแลทำความสะอาดเยอะแยะมากมายโอ้โห พูดเลยครับว่ายากและก็เหนื่อยมากๆดังนั้นนะครับเราจึงมีนวัตกรรมใหม่นะครับที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นได้อากาศที่สดชื่นขึ้นในไม่กี่นาทีนั่นเองนะครับกับ N-Fresh Safe and Clean Air ครับสเปรย์เพิ่มประสิทธิภาพแอร์ยับยั้งกลิ่นและยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อในอากาศได้ดีนั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับโปรโมชั่น N-Fresh Safe and Clean Air นะครับสเปรย์เพิ่มประสิทธิภาพกำจัดกลิ่นและยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อในอากาศนะครับซื้อวันนี้ 4 ขวดนะครับและยังไม่พอรับเพิ่มทันทีเลยนะครับกับขวดเล็กขนาดพกพา 40 ml เอาไปเลยถึง 3 ขวดด้วยกันนะครับโอ้โหต้องขอบอกว่าทั้งหมดนี้มูลค่ากว่า 1,300 บาทนะครับให้คุณได้จ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นครับวันนี้โทรเลยครับ 02 826 7999 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเจ้าของแบรนด์ก็ได้มานั่งอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขานะครับขอต้อนรับนะครับคุณพริบตาวงศ์อนวัฒน์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท NRGM จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนกนะครับผมมีคำถามเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของ N-Fresh สเปรย์เพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้ที่เน้นเลยคือกำจัดกลิ่น
อืม
แล้วก็ยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อในอากาศได้ดีพวก airborne ต่างๆผมอยากทราบที่มาที่ไปก่อน
ที่มาที่ไปต้องถามส่วนตัวต้องถามคุณเทปก่อนว่าที่บ้านใช้แอร์เคยเจอปัญหาไหมคะเวลาเปิดแอร์แล้วเจอกลิ่นอับเหม็นเปรี้ยว
ครับ โอ้โหต้องเรียนตรงๆนะครับผมใช้น้ำหอมที่เป็นสปาที่เป็นพวกน้ำหอมกิ่งไม้มันทำให้แอร์เหม็นปัญหาเหล่านี้คือเอาตรงต้องล้างแอร์แล้วบางทีล้างก็ยังไม่หมดครับก็ยังมีด้วย
อาค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราทำการสำรวจมาค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยนะคะเป็นเมืองร้อนแล้วก็เป็น
ครับ
แหล่งสะสมพวกเชื้อแบคทีเรียด้วยโดยเฉพาะในเครื่องปรับอากาศ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนไทยเนี่ยทานอาหารในห้องแอร์
อือฮึ
เพราะนั้นทำให้สิ่งเหล่านี้ค่ะพวกกลิ่นเหล่านี้เข้าไปสะสมในเครื่องปรับอากาศส่งผลทำให้เกิดกลิ่นเหม็นอับเหม็นเปรี้ยวแล้วก็
ครับ
เวลาที่เรามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยเราต้องการที่จะกำจัดมันในทันที
ครับ
บางทีเราอาจจะรอคิวให้แบบคนมาล้างเนี่ยก็อาจจะนานเกินไป ตัวนี้ค่ะถามว่าทดแทนการล้างแอร์ได้เลยไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่น
ครับ
แล้วก็ฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆได้นะคะ
อืม ครับผม
บริษัทเราอะค่ะทำเกี่ยวกับนวัตกรรมทางด้านการประหยัดพลังงานด้วยเครื่องปรับอากาศมากว่า 8 ปีแล้ว
อ๋อครับ
เราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศทำให้เรารู้ฟังก์ชันการทำงานรวมถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่น
ครับ
และวิธีที่จะจัดการกับกลิ่นนี้ได้ด้วยสเปรย์
อืมๆ อืม
N Fresh ค่ะ ก็เลยทำให้เกิดนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา ที่เราคิดว่าเราควรจะรังสรรค์นวัตกรรมในราคาที่คนไทยสามารถเอื้อมถึงได้ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยคำว่านวัตกรรมมันก็ต้องมีผลการทดสอบ
อา
เพื่อให้คนใช้รู้สึกความมั่นใจนะคะ
คือมั่นใจใช่
ถูกต้องเราก็เลยนำไปทดสอบที่กับมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
อ๋อครับ
ใช่ ซึ่งก็โชคดีมากเลยที่คณาจารย์ก็ช่วยทดสอบให้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีผลทดสอบชัดเจนว่าสามารถยับยั้งนะคะในเรื่องของเชื้อไวรัสแบคทีเรียรวมถึงเชื้อราในช่องแอร์ได้
ครับ
99.99% เลยค่ะ
โอ๊ยเรียกได้ว่ากำจัดกลิ่นหาย
ใช่
นะฮะเชื้อราฝุ่นที่ เกาะติดอยู่ในแอร์ หายไปด้วยแบคทีเรียด้วย
ใช่ค่ะ อย่างที่คุณเทพได้พูดไว้ตอนต้นรายการในเรื่องของแอร์คือปอดของเรา
อ๋อ ครับ ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆคนไทยเนี่ยอากาศร้อนอยู่กับแอร์ตลอด เวลาที่เราสูดลมหายใจเข้าไปอะค่ะ แอร์ก็เปรียบเสมือนปอดของเราเลย
ครับ อืม
เราก็ควรที่จะดูแลแอร์เหมือนดูแลปอดของเราเอง
เขาบอกมาว่า Enfresh เนี่ยฉีดไปปุ๊บเข้าไปในแอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆไม่กี่นาทีกลิ่นหายเลย
ใช่ค่ะ ข้อดีของเรานะคะ และเป็นจุดแข็งที่ทำให้ลูกค้า กลับมาซื้อซ้ำนั่นคือเห็นผลทันทีที่ใช้
ครับ อ๋อ
มันอาจจะไม่ได้ดับกลิ่นในทันทีขนาดนั้น แต่มันจะช่วยทำให้กลิ่นเบาบางลง
ครับ ครับ
ค่ะ
กำจัดได้อย่างแน่นอนส่วนประกอบของ Enfresh แต่ละตัวมีอะไรที่สำคัญบ้างครับ
จุดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของกรดอะมิโนจากมะพร้าวตัวนี้นะคะแล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงก็คือตัวบาซิลัส
โอ้ ครับ
อันนี้ก็จะเข้าไปช่วยสลายเมือก แล้วก็พวกฝุ่นต่างๆในช่องแอร์ได้
ครับครับ
ตัวนกเองนะคะก็ใช้สเปรย์ที่นอน
ครับ
นะคะ หลังจากที่เราตื่นนอนแล้วเนี่ย นกก็สเปรย์ที่นอนเพื่อกำจัดไรฝุ่น
อ๋อ
คือเซลล์เราอะค่ะ เวลามันตายลงไปเนี่ย มันก็เป็นอาหารของไรฝุ่น
ครับ
รวมถึงเบาะน้องหมาเนี่ยที่เขาอาจจะมีกลิ่นขนกลิ่นฉี่พวกนี้ค่ะมันสะสมตลอด
ครับ
เราสามารถสเปรย์กับเบาะนะคะ ที่นอน
ครับ
หมอนโซฟาที่ซักลำบาก หรือบางครั้งซักแล้วกลิ่นก็ไม่หายตัวนี้
ผ้าม่านนี่คือจัดการได้หมดจริงๆแล้วแพ็กเกจเนี่ยใช้ไม่ยากเลยเพราะว่าผมเคยเห็นแพ็กเกจแบบนี้ดังนั้นคุณแม่บ้านอาจจะแบบยากหรือเปล่างงวิธีการใช้ก็คือวิธีการใช้ก็คือแค่สเปรย์แต่ว่าต้องมีการปลดล็อกนิดนึง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับตัวนี้เป็นไซส์ขวดใหญ่คือ250 ml นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็คือก่อนที่จะใช้เราต้องกด
ใช่ค่ะ
ปลดล็อกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะครับฝั่งนี้ป่ะฝั่ง
ด้านนี้จะเป็น off อยู่ แล้วก็เปิด on เลยค่ะ
on นี้ off นี่แค่นี้แล้วก็
เราป้องกันการ leak หรือว่าหกเวลาเราพกในรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆนะครับพอกดปลดล็อกแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะสเปรย์ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่ง เคลมเลยว่าสเปรย์โอ้ยโอ้โหละออง ละอองมันเล็กมากคุณนก
ใช่ค่ะใช่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆเลย
โอ้โห
เราต้องการให้มันแทรกซึมเข้าไปในแอร์นะคะในแอร์บ้านแอร์รถนะคะเราก็เลยเลือกหัวสเปรย์ที่มีละอองที่ละเอียด
ครับ มันลอยไปตามอากาศเลยครับแปลว่า
ใช่
เวลาทำความสะอาดทุกพื้นผิวอะมันกระจายได้กว้างสิครับอย่างนี้ก็คือคุ้มค่าหน่อยคุณผู้ชมครับไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะครับกับตัวนี้เลย
ใช่
N Fresh นะครับสเปรย์เพิ่มประสิทธิภาพแอร์กำจัดกลิ่นแล้วก็ยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อในอากาศได้อีกด้วยนะครับคุณนกครับโอ้โหเป็นผมนี่นะผมบอกเลยว่าต้องคุ้มค่ามากๆเพราะว่าเราได้ไปถึง4ขวดนะครับเพียงแค่990 บาทเท่านั้นนะเดี๋ยวเรามาสาธิตกับแอร์จริงกันดีกว่านะครับว่าใช้งานยังไงยากหรือเปล่า
ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวน้องจะสาธิตนะคะขั้นตอนง่ายมากๆขั้นตอนแรกแค่ทำการปิดแอร์ก่อนนะคะ
ปิดแอร์ก่อนที่ให้ปิดแอร์คือเพื่อป้องกันมันเปลืองนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดยังเปิดอยู่จะมีลมออกมาแล้วคุณแม่บ้านฉีดไปเนี่ยคงไม่เข้า
ใช่ ใช่
<laughs> คงจะเข้าหน้าตัวเองเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเข้าหน้าตัวเองจะเป็นอะไรไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ไม่เป็นไรด้วยอย่างที่นกแจ้งให้ทราบก็คือเป็นสูตรธรรมชาตินะคะ
ครับ เข้าหน้าเข้าตาได้เลยปกติ
สามารถโดนผิวหนังได้แต่ก็ไม่อยากให้ถึงขั้นเข้าตานะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ส่งผลเสียกับผิวหนังของเราใช่ค่ะ
ก็คือปลอดภัยนั่นเองแล้วอย่างเงี้ยเราถ้าเราจะล้างได้ทุกวันไหมครับใช้ได้ทุกวันไหม
ก็สเปรย์ได้บ่อยนะคะทุกวันก็ได้ด้วยอย่างที่แจ้งก็คือเป็นสูตรธรรมชาตินะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
รู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็นก็ใช้ได้เลย
สเปรย์ได้เลยใช่ค่ะ
ปิดแอร์เสร็จแล้วปุ๊บต้องเปิด
หลังจากนั้นก็ทำการเปิดใช่ค่ะเปิดหน้ากากแอร์
ฝาครอบ เปิดหน้ากากนะครับ
เปิดหน้ากากแอร์ออกมาหลังจากนั้นค่ะเราก็ทำการดึงเนี่ยนะคะแผ่นกรองแอร์
ครับ
สมมติบ้านไหนที่ไม่เคยล้างเลย
ครับผม
ก็ให้ดึงออกมาค่ะแล้วก็นำไปล้างก่อนนะคะฉีดล้างแล้วก็สามารถกลับมาใส่ได้เลยไม่ต้องรอแห้งนะคะไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ อือฮึครับ
คุณเทปช่วยนกนิดนึงค่ะ
ครับผม
เราก็ใส่กลับเข้าไปค่ะง่ายมาก
อืม ใส่เข้าไปแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าจริงๆคุณแม่บ้านทำได้ง่ายนะ
ทำได้ง่ายมาก
ไม่ได้ยากอะไรมากมาย
ใช่หลังจากนั้นค่ะเราก็ใช้สเปรย์
ครับ
N Fresh แล้วก็ในวิธีการใช้ N Fresh นะคะขั้นตอนแรกเนี่ยเนื่องจากหัวสเปรย์เราจะทำการล็อกไว้อยู่นะคะเพื่อป้องกันการ leak เวลาที่เราพกพาไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะไปโรงแรมก็เอาไปใช้ได้ด้วยก็ตอนนี้มัน off อยู่ใช่ไหมคะเราก็ทำการอย่างนี้ค่ะ on นี่กด on นะคะ
ปลดล็อกง่ายๆเลยทีเดียวเท่านั้นครับ
ใช่ค่ะ เหมือนการปลดล็อกนะ
ทีนี้ มาฉีดทำความสะอาดแอร์กันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
มา
นี่ค่ะด้วย หัวสเปรย์นะคะที่เป็นละอองละเอียด
ครับผม
เราก็สเปรย์เข้าไปคือถ้าครั้งแรกๆนะคะครั้งแรกๆที่ยังไม่เคยใช้ N Fresh เลยเนี่ยก็แนะนำสัก 5-10 สเปรย์
ก็ไม่เยอะนะครับ
ก็ไม่เยอะเนี่ยค่ะฉีดอย่างเงี้ยค่ะ 5-10 ฉีดนะคะ
โอ้ เท่านั้นเอง
ใช่สเปรย์ให้ทั่ว
อ๋อแค่นี้จบเลยเหรอครับ
ค่ะ จบเลยค่ะ
มันง่ายขนาดนี้เหรอครับ
มันง่ายมากๆด้วยความว่ามันเป็นนวัตกรรมไงคะ
โอ้โหแล้วต้องถามหน่อย250
โอเค
ml 1ขวดนี้ใช้ได้นานประมาณไหนครับ
ก็ถ้าไม่ได้แบบทุกวันขนาดนั้นนะคะก็จะอยู่ได้ประมาณ
ครับ
3-4 เดือนสำหรับขวด 250 ml
โอ้ยคุ้มแล้วครับอย่างนี้ถือว่าคุณแม่บ้านยิ้มเลยนะ
ใช่ค่ะ จริงๆใช้ได้กับแอร์ 4-5 เครื่องเลยนะคะ
โอ้
ซึ่งบ้านคนส่วนใหญ่ก็จะมีแอร์อยู่ประมาณ 3-4 เครื่อง
หลายตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับ N Fresh ตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็คือพอสเปรย์เสร็จเราก็ทำการปิดหน้ากากแอร์และหลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดใช้แอร์
ครับ
ได้ตามปกติ
แค่นี้เลยง่ายๆ
แค่นี้เลยค่ะเราจะสัมผัสได้เลยนะคะหลังจากสเปรย์ N Fresh แล้วเนี่ยแอร์จะเย็นฉ่ำขึ้น
โอ้โฮ
เหมือนได้แอร์ใหม่
อันนี้ผมเชื่อว่าคนใช้แอร์และขี้ร้อนเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่ามีผลพลอยได้ทำให้แอร์เย็นขึ้นด้วย
ใช่อย่างที่บอกที่ชื่อก็คือมันเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศสมมุติวันไหนคุณแม่บ้านทำอาหารหรือกินซุกี้ในบ้านแล้วเกิดพอสักพักหนึ่งกลิ่นมันเยอะมากๆแล้วในขณะที่เราอิ่มแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่กลิ่นยังอยู่เนี่ยเราก็สามารถปิดแอร์แล้วก็สเปรย์ได้
ครับ กลิ่นมันติด อา ครับ ครับ ยังมีอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายนะครับที่สามารถใช้เจ้า Enfresh นี้ได้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับมือถือเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็คงจะมีพกติดตัวอยู่แล้วนะครับ
ก็สำหรับการใช้กับมือถือนะคะง่ายมากๆแล้วก็ทำการสเปรย์เข้าไปที่ทิชชู่แบบนี้นะคะนี่ที่ทิชชู่นะคะแล้วก็เช็ดที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะก็ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ
ด้านหลังคือตัวเคสนี่ก็ใช้ได้เลย
ใช่สำหรับยุค New Normal นะคะที่เป็นกังวลเรื่องของไวรัส
แบบนี้ง่ายดี
เพราะ เนื่องจากว่าบางคนก็อาจจะแพ้แอลกอฮอล์เจลนะคะตัวนี้ก็เป็นทางเลือกในเรื่องของสูตรธรรมชาติ
ครับ ครับตอบโจทย์มากๆเลยแล้วก็สำหรับคุณผู้หญิงนะครับแน่นอนเลยกระเป๋าถือกระเป๋าสตางค์มีแน่นอนนะครับกระเป๋าสตางค์กระเป๋าพกส่วนใหญ่จะเป็นหนังนะครับโดยเฉพาะกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับพูดเลยว่าหลายท่านเนี่ยกลัวมากคุณผู้หญิงหลายท่านเนี่ยไม่กล้าเลยแม้กระทั่งการทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ วิธีใช้นกก็สเปรย์เนี่ยแหละค่ะกับทิชชู่แบบนี้นะคะที่สาธิตให้ดูทิชชู่นะคะแล้วเราก็เช็ดบางๆค่ะเช็ดบางๆให้ทั่วนะคะ
ครับ อา ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาทิชชู่ที่แห้งแล้วนะคะเช็ดออกอีกทีหนึ่งใช่เพราะว่ากระเป๋าพวกนี้ค่ะเขาจะเซนซิทีฟกับ
ครับซับอีกทีหนึ่ง
ความเป็นน้ำมากๆบางทีมันอาจจะทำให้เกิดรอยด่างได้
อืม ได้ครับ
นะคะแล้วก็พวกหนังพวกนี้ก็สามารถสเปรย์ได้เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันนะครับยังมีอีกหนึ่งชิ้นที่ผมอยากจะให้ลองทดลองดูสำหรับนาฬิกานะครับซึ่งหลายๆท่านที่ใช้สายหนังนะครับมันจะมีกลิ่นเหม็นอับมากๆเลยผมเชื่อว่าหลายคนเจอปัญหานี้คุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับต้องเป็นแน่นอนเอามาดูกันว่าสำหรับนาฬิกาเนี่ยสามารถที่จะดับกลิ่นกำจัดกลิ่นได้ไหมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของนาฬิกาเนี่ยเราก็สเปรย์จริงๆสเปรย์ไปที่สายได้เลยนะคะ
อา
ที่สายเพราะว่านาฬิกาส่วนใหญ่ก็จะกันน้ำอยู่แล้วคือต้องเน้นว่าให้ที่กันน้ำนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
เราสามารถสเปรย์ตรงไปที่สายหนังของนาฬิกาได้เลย
ครับผม
นะคะประมาณนี้แล้วเราก็ ซับให้แห้งนิดนึงค่ะ
อา
ใช่
ทั้งด้านหน้าด้านหลังได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
อา
คือนาฬิกาส่วนใหญ่ก็จะกันน้ำอยู่แล้ว
ครับ กลิ่นอันไม่พึงประสงค์ก็จะหายไป
ใช่ค่ะ
ในเวลาไม่นานนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
และยังยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย
ค่ะนอกจากนี้
แต่ว่าอีกหนึ่งชิ้นน่ะที่ผมเห็นก็คือเห็นเขานิยมกันมากเลย <laughs> คือแว่นตานั่นเองนะครับโดยเฉพาะคนที่มีทั้งแว่นตากันแดดหรือว่าแว่นสายตาเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้เหมือนๆกันเลย
ได้ค่ะก็อย่างที่ถ้าคุณเทปเห็นสังเกตใช่ไหมคะเวลาที่เราใส่แว่นตาเนี่ยตรงบริเวณที่มันสัมผัสกับเนื้อเรา
ครับ ดั้งจมูก
ใช่คือบางทีผู้หญิงบางคนแต่งหน้าเครื่องสำอางมันจะไปสะสมอยู่ตรงที่
จริงเลยแป้งทั้งหลายครับ
แท่นอันเนี้ยค่ะที่แท่นรองตรงจมูกของเราเนี่ยค่ะ
ครับผม
ซึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันคันอะบางคนแบบมีเชื้อแบคทีเรีย
บางคนแพ้ก็มีใช่ไหมครับ
ใช่เราก็ใช้ง่ายๆนะคะเราก็สเปรย์
ฉีดไปเลย
N Fresh ไปบริเวณจริงๆก็ทั่วแว่นตาได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วก็เช็ดออก
เช็ดออกนะคะเช็ดออกให้เรียบร้อยตรงนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ
นะครับ ครับ อ๋อวิธีการนั้นคือง่ายแสนง่ายอะครับก็คือเป็นการสเปรย์นั่นเองนะครับแต่ว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการป้องกัน protect นะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆมากมายนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตของคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านง่ายมากยิ่งขึ้นและตอบโจทย์มากๆเพราะว่า
ใช่ค่ะ
N-Fresh เนี่ยนะครับคือใช้งานกับแอร์ได้ซึ่งแอร์ก็เหมือนปอดของบ้านเรานั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อทำความสะอาดแอร์แล้วแอร์สะอาดอากาศในบ้านก็สะอาดไปด้วยสุขภาพเราก็แข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีไปด้วยคุณโนครับผมเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆท่านเนี่ยจะดูแลในเรื่องของกลิ่นอันไม่พึงประสงค์กับร่างกายตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่อย่างเช่นเราไปทานหมูกระทะไปทานชาบูปิ้งย่างอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงจะบ่นเยอะมากคือผมเหม็นหัวเหม็นเหลือเกินติดเสื้อผ้าอีกเนี่ยครับตัว
ค่ะ
N-Fresh สามารถช่วยได้ไหมครับ
อันนี้ช่วยได้ค่ะเวลาเราไปทานชาบูปิ้งย่างมีกลิ่นเราก็สเปรย์ที่เสื้อผ้า
โอ
สเปรย์ที่ผมได้เลยค่ะเพราะว่าอย่างที่แจ้งคือมันเป็นสูตรธรรมชาติก็ปลอดภัยมากแต่
้ อา คือถ้าสเปรย์ผมแล้วก็คือปลอดภัยแหละ
ใช่ค่ะ
สินค้าดีราคาประหยัดที่นี่ที่เดียวกับ Shop on Air ครับ
รู้หรือไม่ ฝุ่น ควัน มลภาวะ รวมถึงกลิ่นอับในเครื่องปรับอากาศทั้งในบ้านและรถยนต์ ล้วนอาจทำให้คุณเป็นภูมิแพ้ หรืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคที่คุณคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นมาดูแลสุขภาพ และทำให้คุณได้อากาศบริสุทธิ์ สดชื่น เหมือนได้แอร์ใหม่ในไม่กี่นาที ด้วย N-Fresh Safe and Clean Air สเปรย์เพิ่มประสิทธิภาพแอร์ และยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อโรคในอากาศ กับโปรโมชั่นพิเศษ คุณซื้อ 4 ขวด รับเพิ่มทันทีค่ะกับขวดเล็กอีก 3 ขวด ขนาดพกพา 40 ml จากมูลค่ารวมทั้งหมด 1,300 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ และยังส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ โทรเลย 02 826 7999 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
คือต้องพูดเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้รถนะครับโดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยนะครับมีรถแพงๆใครก็รักใครก็หวงใช่ไหมครับคือการใช้งานในแอร์รถยนต์เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนแอร์บ้านเลยใช่ไหมครับคุณนก
ใช่ค่ะ
ใช้งานยังไงครับ
ก็อย่างที่บอกก็คือมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันคนที่เร่งรีบทานอาหารในรถเนี่ยมันสะสมกลิ่นอยู่แล้วค่ะเรื่องพวกนี้วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยเราก็ปิดแอร์ในรถยนต์ก่อน
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีช่องแอร์ที่อยู่ตามคอนโซลรถใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ทำการสเปรย์ N-Fresh อะค่ะเข้าไปทุกช่องแอร์ได้เลยค่ะแล้วก็เปิดใช้แอร์ได้ตามปกติก็ไม่ต้องกังวลนะคะอย่างตัวรถของนกเองเนี่ยก็เป็น
อ๋อแค่นี้
plug-in hybrid ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันค่ะก็เป็น
อ๋อ ก็ใช้งานได้ง่าย
ใช่ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาค่ะ
พูดง่ายๆคือนอกจาก แอร์รถแอร์บ้านแล้วนะครับแอร์เคลื่อนที่ก็ใช้ได้ด้วย
ใช้ได้ค่ะ
และยังใช้ได้กับทุกสภาพพื้นผิว อย่างเช่นโต๊ะที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยครับบางทีเราไม่รู้เราไปนั่งร้านอาหาร
อา
เราไปเจอโต๊ะที่มีคนมานั่งก่อนเราเราก็สามารถ่ใช้ตัวพกพาเนี่ยสเปรย์ฉีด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 ไปได้เลย
ใช ใช่ค่ะ ใช่ฉีดให้ทั่วโต๊ะแบบนี้ได้เลยค่ะอ้า
โอ พูดง่ายๆคือเราก็ต้องป้องกันตัวเองนั่นเอง
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ยังรวมไปถึงคือผลิตภัณฑ์สิ่งของต่างๆ ที่เป็นของใช้ส่วนตัวของเรา ต้องขอบอกเลยครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ให้คุณได้เป็นเจ้าของกันนะครับผมกับ N Fresh นะครับสเปรย์เพิ่มประสิทธิภาพกำจัดกลิ่น และก็ยับยั้งเชื้อในอากาศนะครับ วันนี้คุณได้เป็นเจ้าของ 4 ขวดนะครับ และยังไม่พอนะครับ เรายังมีสินค้า แจกเพิ่ม แถมกันไปเลยฟรีๆนะครับ อีก 3 ขวดเล็กด้วยกันเป็นขนาดพกพาครับ 40 ml นะ ให้คุณได้ไปใช้กัน และพกพาไปไหนก็ได้นะครับ ต้องขอบอกว่าทั้งหมดนี้มูลค่ารวมกว่า 1,300 บาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่ 990 บาท รีบโทรเลยนะครับ 02-826-7999 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วย สินค้าดีราคาประหยัดที่นี่ที่เดียว Shop on Air ครับ
รู้หรือไม่ ฝุ่น ควัน มลภาวะ รวมถึงกลิ่นอับในเครื่องปรับอากาศทั้งในบ้านและรถยนต์ ล้วนอาจทำให้คุณเป็นภูมิแพ้ หรืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคที่คุณคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นมาดูแลสุขภาพ และทำให้คุณได้อากาศบริสุทธิ์ สดชื่น เหมือนได้แอร์ใหม่ในไม่กี่นาที ด้วย N-Fresh Safe and Clean Air สเปรย์เพิ่มประสิทธิภาพแอร์ และยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อโรคในอากาศ กับโปรโมชั่นพิเศษ คุณซื้อ 4 ขวด รับเพิ่มทันทีค่ะกับขวดเล็กอีก 3 ขวด ขนาดพกพา 40 ml จากมูลค่ารวมทั้งหมด 1,300 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ และยังส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ โทรเลย 02 826 7999 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เนี้ยผมได้คุยกับคุณนกในเรื่องของความคุ้มค่าในการที่เอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของตัว N Fresh ตัวเนี้ย4 ขวดเนี้ยในราคาที่ถูกมากเลย 990 บาทเนี่ยและแถมยังได้ของแถมนะครับเป็น N Fresh ขวดเล็กให้อีก 3 ขวดด้วย
ใช่ค่ะ
มันตกปีหนึ่งเนี่ยนะครับเราใช้ โอ้โหได้ทั้งปีคือ3 4 ขวดก่อน ขวดหนึ่งคุณนกบอกว่าใช้ได้ประมาณ 3 เดือน
ใช่ค่ะประมาณ2-3เดือนอา
2-3 เดือนตีไปเลย4 32 1 ปี
ใช่
1 ปีคือ10 12 เดือนนะครับ แล้วเราเท่ากับว่าเมื่อหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายตกไปเหลือตกแค่วันละประมาณ 2 บาทนิดๆเอง
ใช่ประมาณ2บาทนิดๆเองใช่ค่ะ
โอ้คุ้มมากๆ แล้วยังมีเจ้าตัวเล็กนี่อีกนะครับ ที่จะสามารถใช้นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการที่เราจะออกไปข้างนอกใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับเราก็สามารถพกพาไปได้ คุณผู้หญิงใส่กระเป๋าตังค์มาได้ คุณผู้ชายใส่เสื้อใส่ในสูทได้ โอ้โห คุ้มจริงๆพูดง่ายๆคือ เกินปีแน่นอนครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมก็คงจะตัดสินใจได้แล้วนะครับ กับผลิตภัณฑ์ดี ๆ แบบนี้กับ N Fresh อยากให้คุณนกครับ ฝากอะไรครับคุณผู้ชม นิดนึงครับ
ได้ค่ะก็นกเองนะคะเป็นคนที่รักษาในเรื่องความสะอาดแล้วก็เชื่อว่าจริงๆผู้หญิงทุกคนหรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยก็ชอบความสะอาดในบ้านแต่ว่าวิธีการที่มันจะง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเนี่ยก็ขอแค่เพียงมี
ครับ
N-Fresh อะค่ะก็สโลแกนของเราเลยนะคะอย่าลืมนะคะแอร์เหม็นอับบ้านมีไรฝุ่นใช้ N-Fresh ค่ะ
โอ้โฮผมปรบมือให้เลยเป็นสโลแกนที่จำง่ายนะครับผมแล้วก็ตรงจุดตอบโจทย์มากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบอกเลยครับว่าได้สาระได้ความรู้มากๆเลยนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณนกด้วยเจ้าของแบรนด์
<chuckles> ค่ะ
Enfresh ที่มาร่วมพูดคุยและก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความรู้เรื่องนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องขอบอกว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแต่ว่าจะมีอะไรดีๆมานำเสนออีกต้องติดตามนะครับกับรายการ Shop on Air สินค้าดีราคาประหยัดที่นี่ที่เดียวนะครับผมวันนี้ผมกับคุณนกคงต้องลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ ฝุ่น ควัน มลภาวะ รวมถึงกลิ่นอับในเครื่องปรับอากาศทั้งในบ้านและรถยนต์ ล้วนอาจทำให้คุณเป็นภูมิแพ้ หรืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคที่คุณคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นมาดูแลสุขภาพ และทำให้คุณได้อากาศบริสุทธิ์ สดชื่น เหมือนได้แอร์ใหม่ในไม่กี่นาที ด้วย N-Fresh Safe and Clean Air สเปรย์เพิ่มประสิทธิภาพแอร์ และยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อโรคในอากาศ กับโปรโมชั่นพิเศษ คุณซื้อ 4 ขวด รับเพิ่มทันทีค่ะกับขวดเล็กอีก 3 ขวด ขนาดพกพา 40 ml จากมูลค่ารวมทั้งหมด 1,300 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ และยังส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ โทรเลย 02 826 7999 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ